สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ ผมยอดครับ จากร้านยอดบิ๊กไบค์ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องระบบ safety นะครับ ระบบ safety ของ ผู้ขับขี่นะครับ ก็มีหมวกมีถุงมือมีเสื้อการ์ดอยู่แล้วนะครับ แต่ผู้ขับขี่ลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าระบบ safety ของรถบิ๊กไบค์ก็มีเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูความสำคัญของระบบว่ามันเป็นยังไงครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่จะแนะนำเบื้องต้นเลย คือรถ บิ๊กไบค์นะครับหรือรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่นะครับ มีระบบ safety อย่างแรก ๆ เลยที่เราควรจะรู้จักเลยคือขาตั้งครับ คุณเคยขับรถเล็กๆมานะครับไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ ความเร็วไม่เกิน150ซีซีไม่เกิน150นะครับ พวกนี้เนี่ยขาตั้งเราเคยลืมเอาขึ้นใช่ไหมครับ ทุกคนเคยไม่เคยเอาขึ้นบางครั้งลืมนะครับ แต่ พวกรถมอเตอร์ไซค์อันนั้นเป็นระบบ CC ต่ำนะครับ แต่ถ้ากรณีรถ CC สูงๆมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณลืมเอาขาตั้งขึ้น ฉะนั้นเขาจึงมีระบบเซ็นเซอร์ขาตั้ง เพื่อให้เรายกขึ้นก่อนจะขับขี่เสมอ นี่คือระบบ safety อันดับแรกเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ หลายๆคนที่เข้ามาที่ร้านยอดบิ๊กไบค์นะครับ พบเจอมาว่าต่อตรงมานะครับ คือคุณจะยกขึ้นหรือไม่ยกขึ้นยังไงคุณก็ขับไปได้ ผมว่าเรื่องนี้มันผิดนะครับ อันนี้ถึงแก่ชีวิตนะครับ ผมคิดว่าไม่ควรอย่างยิ่ง มันทำอันตรายต่อ ชีวิตคุณแน่นอนครับ เรื่องขาตั้งครับสำหรับเรื่องขาตั้งที่แนะนำไปตะกี้นี้ครับ ผมแนะนำ เบื้องต้นเลยคือ อยากให้ผู้ขับขี่ทุกคนนะครับ เล็งเห็นถึงความสำคัญของขาตั้ง หรือเซ็นเซอร์ขาตั้งให้มากๆนะครับ ก็ควรจะเบิกใหม่มาติดตั้งให้ช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ ติดตั้งเพื่ออะไรครับ เพราะว่าเสี้ยววินาทีเดียวที่คุณไม่ยกขาตั้งขึ้น มันคือชีวิตของคุณ ให้พึงระลึกไว้นะครับ ฉะนั้นผมว่าแนะนำเบิกมาแล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญติดครับผมขอบคุณครับ เรื่องที่2ครับ จะแนะนำผู้ขับขี่ทุกท่านนะครับ อันนี้ที่ผมถืออยู่ในมือนี่คือโซ่ครับ ดูสภาพโซ่อันนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกโซ่ตายครับ ตายแล้วไปไหนครับโซ่ ต้องสวดอภิธรรมหรือเปล่าครับ อ๋อไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยโซ่ตายเนี่ยมีผลกับการขับขี่ แทบจะ เกือบ 100% นะฮะ 1. เสียงดังนะครับ 2. ขับขี่ไม่ smooth เลย แล้วก็ จะมีปัญหาเรื่องว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยโซ่ก็จะขาด ก็มีหลายท่านนะครับมาที่ร้านยอดบิ๊กไบค์บอกให้ผมตัดโซ่ให้ ผมไม่ทำครับที่นี่ ผมบอกว่าคุณต้องเปลี่ยนใหม่เนื่องจากว่า โซ่รถ บิ๊กไบค์นะครับเป็นโซ่รถที่ ต้องใช้กับเครื่องที่มีสมรรถนะสูง นะครับฉะนั้นโซ่เขาจึงมีข้อที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมี O-ring เป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ รถเล็กเนี่ยไม่มี O-ring ส่วนประกอบนะครับหรือ O-ring ก็มีหน้าที่ของเขาแต่ประเด็นตรงนี้คือว่าถ้าโซ่คุณยืดโซ่คุณตายสภาพที่มันหงิกไปหงิกมาอย่างนี้สมควรจะเปลี่ยนนะครับไม่สมควรที่จะตัดเป็นอย่างยิ่งเพราะถ้าตัดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ตัว เนื้อของเหล็กนะครับ เขามี performance ของเขาแค่จุดจุดหนึ่งนะครับ ไม่สามารถที่จะลากยาวไปตลอดชีวิตได้นะครับคุณต้องเปลี่ยนนะครับโซ่ขาดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับไปฟาดแข้งครับแข้งแตกครับ2ไปพันล้อครับ ล้อหยุดครับคุณล้มคว่ำครับ อันนี้อันที่2นะครับที่สมควรจะเปลี่ยนไม่สมควรจะตัดครับส่วนกิ๊บล็อกนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับใช้ได้ชั่วคราวนะครับ แต่จะให้ดีนะครับเป็นตัวย้ำโซ่นะครับ หาร้านที่เขามีเครื่องมือย้ำโซ่นะครับย้ำโซ่คือไม่มีข้อต่อนะครับไม่มีกิ๊บล็อกนะครับเวลาใส่กิ๊บล็อกคุณ ขับไปด้วยความเร็วสูงกิ๊บล็อกอาจหลุดได้นะครับหลุดจากอะไรครับไม่ได้หลุดจากการที่คุณกระชากรถหรือว่าอะไรหลุดจากเศษวัสดุที่ปลิวขึ้นมาแทงกิ๊บล็อกกิ๊บล็อกหลุดครับ อันนี้สำคัญมากนะครับก็ใครใส่กิ๊บล็อกอยู่ก็มีกิ๊บล็อกราคาไม่สูงครับไม่เกิน500 บาทคุณก็ใส่ได้แล้วครับ เรื่องที่3เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ ทุกวันนี้ ผู้ขับขี่นะครับ ไม่ค่อยเปลี่ยนยางครับ แต่คุณลองนึกถึงก่อนว่า อะไรที่สัมผัสถนนก่อนเป็นแบบแรก ของรถบิ๊กไบค์นะครับก็คือยางนะครับ คุณปัจจุบันนี้ ผู้ขับขี่หลายท่านนะครับก็กังวลแต่เรื่องของแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอ c เซสซอรี่อะไรต่างๆนานานะครับแต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่ายางเนี่ย เป็นจุดแรกๆเลย ที่สัมผัสถนนนะครับ เพราะว่า คุณขับขี่ด้วยความเร็วสูง หรือด้วยความเร็วต่ำแล้วแต่ ยางนะครับเป็นจุดที่สัมผัสถนน นี่นะครับมันคือผู้ขับขี่อาจจะลืมไปว่ายางเนี่ยมีส่วนสำคัญเป็นอันดับแรกด้วยซ้ำ เพราะว่ายางเนี่ยจะทำให้คุณอยู่บนถนน ทั้งเปียก ฝุ่น หรือแม้แต่ การเบรกคุณก็ต้องใช้ยาง เป็นส่วนประกอบด้วยในการเบรกนะครับฉะนั้นถ้าดอกคุณไม่มีเลยโล้นเลยคุณขับขี่บนท้องถนนที่เปียกและลื่น คุณก็ลื่นไปตามดอกยางที่โล้นนะครับแม้กระทั่งเบรกคุณแทนที่จะระยะเบรกจะสั้น กว่าที่มาตรฐานกำหนดตอนนี้คุณก็เบรก ไม่อยู่ครับเพราะว่าเบรกเพราะยางเนี่ยดอกไม่มีนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับก็ควรจะเปลี่ยนนะครับเบื้องต้นแล้วจะไม่แนะนำว่าอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายจะมีเรื่องอื่นต่อไปแต่ว่าผมแนะนำว่าวันนี้ขอเป็นเรื่องระบบเบรก อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ควรจะคำนึงถึงนะครับระบบเบรกของระบบ รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ ก็แนะนำ ใช้ระบบใช้น้ำมันเบรกนะครับเป็น DOT 4นะครับ DOT 4นี่เหมาะกับรถบิ๊กไบค์ DOT 4 up นะครับขึ้นไปถึง 5.1 นะครับเพราะว่าระบบเบรกของระบบบิ๊กไบค์เนี่ยรถบิ๊กไบค์เนี่ยค่อนข้างใช้งานกันค่อนข้างบ่อยลูกสูบใหญ่ความร้อนสูงฉะนั้นแนะนำควรเปลี่ยนปีละ1ครั้งนะครับสำหรับน้ำมันเบรกเพราะว่าอย่าลืมเรื่องความชื้นนะครับที่เข้าไปในระบบที่อาจจะสะสมนะครับแล้วก็ระบบเบรกที่มีความชื้นมากๆ ABS จะไม่ทำงานนะฮะ อันนี้ เพราะว่า ABS ไม่ทำงานเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเหนือจะมี เรื่องค่าของน้ำมันนะครับแล้วก็เรื่อง สนิมนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ ไปเช็คตัวเองยังไม่พอนะครับเช็คเรื่องรถด้วยนะครับว่าสมควรที่จะขับขี่ในขณะที่เขานี่หมายถึงรถนะครับให้พร้อมหรือยังนะฮะยางนะครับโซ่นะครับเบรกนะครับแล้วก็แม้กระทั่ง ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆที่ เขา safety ให้คุณมีชีวิต ขอให้มีความสุขกับการขับขี่ครับ